นิยายเสียงเรื่อง เสียแรงได้เกิดใหม่ทั้งทีมาเป็นพ่อค้าหาบเร่ลูกติด โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนที่สิบเจ็ด ตลาดในฝัน ไม้มั่นรับเอกสารทั้งหมดมาดู เขาพอจะรู้แล้วว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดในครั้งนี้คือใคร และคนที่สามารถจะจัดการได้ก็มีแต่พ่อของเขาคนเดียว เพราะคนคนนั้นคืออาของเขานั่นเอง เขาพอจะรู้ว่าอาคนนี้มีปัญหาเรื่องเงิน และก็คอยให้การช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ไม่นึกเลยว่าจะกล้าทำเรื่องแบบนี้กับเขาได้ สรุปเรียบร้อยแล้วจ้ะ พี่ขอบใจขวัญมากนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไม้ เรื่องไหนที่ขวัญพอช่วยได้ ขวัญก็ยินดี ไม้มั่นมองดูคนตัวเล็กด้วยสายตาชื่นชม กลิ่นหอมเย็นๆ กลิ่นเหมือนสบู่เด็กลอยมาติดปลายจมูกของไม้มั่น จนเขาอยากจะเอาจมูกไปสูดดมเจ้าของกลิ่นนี้เสียจริง พี่ไม้จ๊ะ พี่ไม้ พี่เป็นอะไร ขวัญเมืองเห็นไม้มั่นมองเขาแปลกๆ จึงเรียกชื่อเพื่อเตือนสติ มะ ไม่มีอะไรจ้ะ พี่ไม้ พี่มีแปลนตลาดไหมจ๊ะ แปลนอะไร พี่ไม่มีจ้ะ พี่ก็ทำเหมือนตลาดอื่นๆที่เขาทำ อ๋อ เข้าใจแล้วจ้ะ แล้วถ้าอย่างนั้น ขวัญขอถามพี่ไม้สักอย่างได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ ขวัญว่ามาเลย ทำไมพี่ไม้ถึงสร้างตลาดที่ตรงนี้จ๊ะ ทำไมเหรอ อย่างแรกก็เป็นที่ดินของพี่เอง ไม่ต้องไปหาซื้อหรือไปเช่า สอง คือที่ดินตรงนี้ติดกับถนนหลักที่ใช้สัญจรของหลายๆหมู่บ้าน ขวัญเมืองพยักหน้าแสดงความเข้าใจ ขวัญมานี่สิ มาดูนี่ ไม้มั่นเรียกขวัญเมืองเข้าไปหา นี่เป็นแผนที่คร่าวๆของหมู่บ้านในอำเภอนี้ จะแสดงถึงอาณาเขต เส้นทางสายหลักสายรอง ขวัญเมืองมองดูแผนที่ที่ไม้มั่นชี้ให้ดู โดยไม่ทันรู้ตัวเลยว่า คนพี่กำลังยืนซ้อนเขาจากทางด้านหลัง ลมหายใจอุ่นๆของไม้มั่นรดอยู่ข้างหูคนตัวเล็ก ทำให้ขวัญเมืองได้สติ หันหลังกลับมาดูคนพี่ แต่กลับกลายเป็นว่าแก้มขาวนวลได้สัมผัสกับริมฝีปากของไม้มั่น คนตัวโตไม่อยากพลาดโอกาส เขากอดรัดร่างเล็กจากทางด้านหลัง สูดดมความหอมจากร่างกายขวัญเมืองทันที พี่ไม้อย่าทำแบบนี้ ไม่อย่างนั้นขวัญจะโกรธพี่จริงๆด้วย ขวัญเมืองหน้าแดง พี่ไม้ ขวัญเมืองโกรธจริง เมื่อเห็นคนพี่รุ่มร่ามกับตัวเอง จ้ะ พี่ปล่อยแล้ว ไม้มั่นรีบปล่อยตัวขวัญเมือง เพราะกลัวคนน้องจะโกรธจริง ขวัญจะกลับแล้ว โอ้ ขวัญ พี่ขอโทษจ้ะ พี่ต้องรับปากขวัญก่อน พี่ไม้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจ้ะ นอกจากขวัญจะยินยอม พี่ไม้ ขวัญเมืองเสียงสูง ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่หวั่นไหว คนอย่างไม้มั่น ชายชาตรี เต็มเปี่ยมหน้าตาหล่อเหลา ถ้าใครอยู่ใกล้ไม่หวั่นไหวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ และเขาเองก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูน ที่จะทนต่อเสน่ห์ความเย้ายวนของไม้มั่นได้ ขวัญเมืองเอากระดาษแผ่นหนึ่งวางไว้บนโต๊ะ ก่อนจะชี้ให้ไม้มั่นดู ตามที่ได้ดูตลาดพร้อมกับพี่เมื่อเช้านี้ ขวัญออกความคิดเห็นเฉยๆนะจ๊ะ ไม่ได้อยากอวดเก่งอะไร พูดมาได้เลย พี่ไม้จะรับฟัง เอาภาพรวมก่อนนะจ๊ะ พี่สร้างตึกเป็นรูปเกือกม้า ทำให้ห้องแถวตั้งอยู่บริเวณรอบๆ ตรงกลางคือส่วนที่พี่จะทำเป็นแผงลอย ส่วนทางด้านหน้าเป็นส่วนของทางเข้าตลาดใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ เอาอย่างแรกก่อน ตลาดของพี่ไม่มีห้องน้ำ ทำไมต้องมีห้องน้ำล่ะจ๊ะ ตลาดที่อื่นๆก็ไม่มี พี่ไม้ ห้องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะเอาไว้บริการให้กับพ่อค้าแม่ค้า และคนที่มาจับจ่ายตลาด เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเขา สิ่งนี้จะเป็นแรงจูงใจ ให้เขาเข้ามาขายของ และซื้อของที่ตลาดของเรามากยิ่งขึ้น อือ ไม้มั่นเริ่มคิดตาม เรื่องที่สอง ตึกแถวของพี่ พี่จะขายหรือว่าเอาไว้ให้เช่าล่ะจ๊ะ พี่ว่าพี่จะให้เช่าดีกว่า ถ้าอย่างนั้นนะพี่ ทางโซนด้านหลังห้องแถวพี่ก็ควรสร้างห้องน้ำ และเผื่อทำห้องครัวให้เขาด้วย แล้วก็ทำรั้วให้มิดชิด พี่สงสัยทำไมต้องทำ เพื่อให้คนที่เขาเช่าตัดสินใจเช่าและทำสัญญาเช่าห้องระยะยาว เพราะเขาเห็นซึ่งความสะดวกสบายและความปลอดภัย ในส่วนนี้เราอาจจะเพิ่มค่าเช่าได้อีกนิดหน่อยนะพี่ แต่ถ้าพี่ไม่ได้ให้เช่า พี่จะขายขาดก็ไม่ต้องทำในส่วนนี้ก็ได้จ้ะ ไม้มั่นพยักหน้า ส่วนเรื่องต่อมาคือ การวางแผนการวางขายสินค้า พี่ไม้คิดว่าอาหารสดอย่างเช่น เนื้อหมูเนื้อไก่ หรือจำพวกปลา พี่จะให้ขายแถวไหนจ๊ะ พี่ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ เพราะทุกทีใครมาก่อน ก็เลือกแผงก่อนจ้ะ ขวัญเมืองดูแผนผังที่เขาวาดเอาไว้ เขากำลังคิดว่าตรงไหนควรจะวางขายอะไรถึงจะเหมาะสม พี่ไม้ ที่นาข้างๆตลาดเป็นของใครจ๊ะ เป็นของพี่หมดเลยจ้ะ ถ้าอย่างนั้นดีเลย หน้าห้องแถวเราควรจะเป็นถนนและขุดที่ระบายน้ำโดยรอบป้องกันฝนตกหนักน้ำท่วม ให้น้ำไหลระบาย ตรงต่อท่อระบายน้ำแล้วเอาไปลงตรงนี้ ขวัญเมืองขีดแนวทำถนนและทำท่อระบายน้ำให้ไม้มั่นดู ตรงนี้เราจะให้ขายประเภทของสดจ้ะ เราจะต้องไม่ให้ปะปนกับสินค้าอื่น ทำไมต้องแบ่งว่าพวกอาหารสดควรอยู่ตรงไหน ไม่ควรอยู่ตรงไหน เวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเลือกขายสินค้าในแต่ละวัน จะได้ทำความสะอาดแผงของสด และให้น้ำเหล่านี้ไหลลงท่อระบายน้ำไปสู่ที่ทิ้งน้ำเสียจ้ะ เพื่อให้ตลาดของเราสะอาดและปราศจากเชื้อโรค ความคิดของขวัญดีมากเลย พี่ไม่เคยรู้หรือเคยเห็นตลาดแบบนี้เลยจ้ะ ก็แน่ละสิ ปินในชาติก่อนหรือขวัญเมืองในชาตินี้ เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านเกษตรศาสตร์ภาคอินเตอร์ เขาได้รับทุนศึกษาต่อที่ต่างประเทศไต้หวันหนึ่งปี ก่อนที่จะมาทำงานเป็นพนักงานฝ่ายขายการตลาดของบริษัทส่งออก ทุกๆวันเขาต้องไปกับผู้จัดการเพื่อเดินตลาดสำรวจยอดขายหรือปัญหาของสินค้าของบริษัท เขาย่อมเห็นตลาดต่างๆมานับไม่ถ้วน เลยใช้ประสบการณ์นี้มาอธิบายให้ไม้มั่นเข้าใจได้ ที่นาตรงด้านหน้านี้ล่ะพี่เป็นของใครกันจ๊ะ ของพี่เหมือนกันจ้ะ ทำไมพี่ไม้รวยจัง ขวัญเมืองพูดเล่นกับไม้มั่น ขวัญไม่รู้หรืออย่างไรว่าพี่รวยมากจ้ะ พี่ไม้พอเลย ตรงนี้ขอเอาไว้เป็นที่โล่งๆได้ไหมจ๊ะ เอาไว้สำหรับเป็นที่จอดรถ หรือบางทีเราเอาไว้จัดตลาดนัด ไม้มั่นเห็นดีเห็นงามตามที่ขวัญเมืองเสนอทุกอย่าง ได้พี่จะทำตามที่ขวัญเมืองบอกทุกอย่างเลย พี่ไม้จ๊ะ ขวัญแค่เสนอความคิดเห็น พี่จะทำตามหรือไม่ ขวัญไม่ได้ว่าอะไรจ้ะ ความคิดดีๆพี่ก็ทำตามจ้ะ ขวัญรู้ไหม พี่ดีใจมาก ที่วันนี้พี่มีขวัญอยู่เคียงข้าง ช่วยคิด ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่ ขวัญอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ พี่ไม้ ขวัญเมืองเอ่ยชื่อไม้มั่นเบาๆ เขารับปากไม่ได้ว่า เขาจะไม่ทิ้งไม้มั่นไป เพราะรู้ตัวดีว่า สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว เขาต้องกลับไปที่บ้านวรเดชสกุลโชติ ตอนนี้เขารอแค่ให้ทางโน้นเป็นไปตามแผนการที่เขาวางเอาไว้เสียก่อน พี่ไม้ เย็นนี้พี่ไม้จะไปไหนหรือเปล่าจ๊ะ ขวัญถามทำไมหรอ ตอนกลางวันขวัญเห็นเขาเอากุ้งแม่น้ำตัวโตๆมาส่ง ถ้าพี่ไม้ไม่ได้ออกไปไหน ขวัญจะเข้าครัวทำต้มยำกุ้งกับกุ้งเผาให้พี่ไม้กินจ้ะ ได้สิ พี่ไม่ไปไหนอยู่แล้ว ในเมื่อเอกสารทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นขวัญขอตัวกลับเรือนก่อนนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราทานข้าวด้วยกันนะ ไม้มั่นรวบรวมเอกสารทุกอย่าง รวมทั้งแผนผังตลาดเอาไปให้พ่อกำนันดู กำนันพาดมองดูเอกสารหลักฐานที่ลูกชายเอามาให้ เขาถึงกับถอนหายใจ ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ว่าคนโกงการสั่งซื้อของในการก่อสร้างคือใคร เพียงแต่เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องชายแท้ๆของเขาจะทำเรื่องเหล่านี้เพียงคนเดียว น่าจะมีคนอื่นร่วมด้วย งานก่อสร้างห้องแถวไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้การวางฐานรากกับโครงสร้างเกือบเสร็จแล้วครับ ดูแล้วงานก่อสร้างน่าจะเสร็จหนึ่งในสามส่วน เหลืออีกสองส่วน ความเสียหายจากการกระทำของน้องชายยังไม่มากสักเท่าไหร่ เรื่องนี้พ่อขอ พ่อหมายความว่าอย่างไร เรื่องนี้พ่อจะจัดการเอง ถือว่าเสียหายไปไม่เยอะเท่าไหร่ สั่งสินค้าคราวหน้าให้ตรวจสอบรายการสั่งซื้อก่อนจ่ายเงินนะ ครับพ่อ มีอะไรอีกไหม พ่อดูให้ผมหน่อยครับ หมายมั่นยื่นกระดาษที่ขวัญเมืองวาดเป็นแผนผังเอาไว้ แล้วอธิบายทุกอย่างตามที่ขวัญเมืองอธิบายให้เขาฟัง แปลกดีนะ ตลาดบ้านอื่นเขาทำกันแบบนี้ไหม ไม่มีใครทำกันครับพ่อ ผมเห็นว่าถ้าเราทำตามนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเรามาก แต่ผมไม่กล้าตัดสินใจ ต้องปรึกษาพ่อก่อนครับ ก็ลองดู พ่อว่าน่าจะเข้าท่าดีเหมือนกัน ขอบคุณครับพ่อ อย่างที่เขาว่าความรักทำให้คนตาบอด ลูกชายของเขาตอนนี้ ถ้าไอเด็กหนุ่มคนนั้น ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แต่ก็ช่างเถอะ ถ้าเชื่อฟังกันแล้วทำให้มีแต่ความเจริญ เขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องขัดข้อง เสียอย่างเดียว ไอเด็กนั่นเป็นม่ายลูกติด แต่ดูไปดูมาก็น่าแปลก เด็กผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะมีวิชาความรู้อยู่ในระดับสูง เปรียบเทียบกับลูกชายของเขา ผู้ซึ่งถือได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดในย่านนี้ ยังเทียบกับความรู้ของเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้ สังเกตดูท่าทีก็ไม่เห็นว่ามีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางไม่ดี ทั้งๆที่มีโอกาส ไม้มั่นเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงและผู้ชายมากหน้าหลายตา ต่างต้องการเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาหรือฐานะทางสังคม ลูกชายของเขาไม่ด้อยไปกว่าใครเลย แต่สำหรับคนคนนี้ ลูกชายเขาคือตัวเลือก และอยู่ที่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือก เห็นทีถ้ามีโอกาส เขาคงต้องเตือนลูกชายของตัวเองเสียหน่อยแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก ลุงไม้ แม่ขวัญให้มาตามไปทานข้าวจ้ะ เสียงเด็กหญิงขวัญดาวเรียกเขาอยู่หน้าห้องทำงาน พอหลังจากที่เขาไปหามาแล้ว เขาก็กลับมาวางแผนงานก่อสร้างตลาดอีกครั้ง เพราะมีส่วนที่ต้องทำเพิ่มเติมตามคำแนะนำของขวัญเมือง จนลืมไปว่าตอนนี้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว ไม้มั่นมาถึงเรือนของขวัญเมือง เขาก็เห็นว่ามีอาหารเต็มโต๊ะไปหมด อาหารแต่ละอย่างน่าทานเหลือเกิน ขวัญทำเองหมดเลยเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะพี่ไม้ พี่ไม้ลองดูนะ ถ้วยนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นจ้ะ ขวัญแกะกุ้งให้หมดแล้ว พี่ตักทานได้เลย จานนี้กุ้งคั่วเกลือ เดี๋ยวขวัญแกะกุ้งให้ ถ้าแกะกุ้งแล้วเอาไปคั่ว กุ้งออกมาจะไม่สวย และจานนี้กุ้งเผา ขวัญทำน้ำจิ้มแจ่วให้นะจ๊ะ พี่ไม้ลองชิมดู ไม้มั่นมองดูอาหารที่แปลกตาไปกว่าทุกครั้ง ชื่ออาหารก็แปลก รสชาติก็แปลก แต่ถึงจะแปลกและไม่เคยกินมาก่อน แต่อาหารแต่ละอย่างต้องยอมรับว่าอร่อยมากจริงๆ พี่ไม้ ดื่มเครื่องดื่มสักหน่อยดีไหมจ๊ะ ขวัญ ก่อนที่ไม้มั่นจะมาทานข้าว ขวัญเมืองให้ขวัญดาวทานข้าวผัดกุ้งไปก่อนแล้ว เขารู้ว่าไม้มั่นเป็นนักดื่ม แต่การที่จะให้ดื่มต่อหน้าเด็กก็เป็นการไม่สมควร ขวัญให้พี่สินจัดการเอาไว้ให้พี่แล้วจ้ะ ดื่มพอเป็นกระสายนะจ๊ะ ขวัญช่างรู้ใจพี่เสียจริง เสน่ห์ปลายจวักผัวรักผัวหลงจนตาย ก็คงจะเป็นไปด้วยประการฉะนี้ จบตอนที่สิบเจ็ด ตอนที่สิบแปด ถึงเป็นม่ายก็ไม่เป็นไร หลังจากวันนั้น ไม้มั่นได้พาขวัญเมืองออกมาทำงานด้วยกันตลอด ตอนนี้ตลาดของไม้มั่นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ด้วยการสร้างและการวางแผนผังตลาดที่ไม่เหมือนใคร ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียง มีความสนใจชวนกันมาแวะดู พ่อค้าแม่ค้าคนไหนมีเงินมากก็เช่าห้องแถว พ่อค้าแม่ค้าคนไหนมีเงินน้อยก็เช่าแผงขาย เหมือนกับขวัญเมืองเคยบอกกับไม้มั่นว่า ถ้าสร้างห้องเช่าที่มีความสะดวกสบายและมีความปลอดภัย ถึงแม้จะจ่ายแพงกว่ากันเพียงเล็กน้อย ก็ยังจะมีคนเช่า พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่พอเห็นห้องเช่าก็พากันชอบใจ พากันจ่ายเงินจองห้องเช่าทันที โดยไม่ต้องรอให้เสร็จสมบูรณ์ กำนันพาดทีแรกก็ไม่ค่อยจะเชื่อว่าความคิดนี้จะดีสักเท่าไหร่ ว่าจะสามารถดึงดูดคนเข้ามาเช่าแผงหรือเช่าห้องแถวได้ เพราะตามปกติเวลาตลาดเปิดใหม่ เจ้าของตลาดจะปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของก่อนยังจะไม่เก็บค่าเช่า อย่างน้อยต้องใช้ระยะเวลาอย่างเร็วที่สุดคือหนึ่งปี ช้าสุดสามปี กว่าจะมีลูกค้ามาจับจ่ายซื้อของ ส่วนคนที่มีคนมาเช่า ก็จะคอยดูทิศทางก่อนว่าตลาดที่เปิดใหม่จะสามารถเรียกลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าได้หรือไม่ ถ้ามีลูกค้ามาจับจ่ายและมีโอกาสในการคุ้มทุน พวกพ่อค้าแม่ค้าถึงจะกล้ามาทดลองขายของ แต่ตลาดใหม่ของกำนันพาดกลับได้รับความสนใจมากทีเดียว มีชาวต่างประเทศอย่างชาวจีนเริ่มมาขอเช่าบ้างแล้ว แต่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารและการทำสัญญาเช่า ส่วนขวัญเมืองพอเห็นว่าตลาดของไม้มั่นเริ่มได้รับความสนใจและมีคนมาเช่าทั้งห้องแถวและแผงลอยกันอย่างคับคั่ง เขาก็พลอยดีใจไปกับไม้มั่นด้วย ช่วงหลังเขาเลยไม่ได้ตามไม้มั่นไปตลาด แต่เขากลับมาอยู่ที่สวนผักแทน สวนผักสีเขียวของไม้มั่น เป็นสวนผักที่เน้นปลูกผักสวนครัว มาครั้งแรกขวัญเมืองถึงกับตื่นตาตื่นใจ ที่เห็นสวนกะหล่ำปีที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เขาเลยถามไม้มั่นเกี่ยวกับการทำสวนผัก พี่ไม้ ทำไมสวนผักกว้างใหญ่ขนาดนี้ พี่ปลูกผักอะไรบ้างจ๊ะ ก็มีกะหล่ำปี กะหล่ำดอก ผักคะน้า ผักสวนครัว อีกหลายชนิดจ้ะ ดีจังพี่ไม้ แล้วผักพวกนี้เราไปขายที่ไหนจ๊ะ ก็ขายในตลาดของพี่จ้ะ พี่อยากจะให้ชาวเมืองมีงานทำ กำไรจากการขายผักก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เพราะต้นทุนมันสูงโดยเฉพาะค่าปุ๋ย ขวัญเมืองมองตามแปลงผักที่กว้างใหญ่แบบนี้ ค่าปุ๋ยค่ายาคงสิ้นเปลืองมากโข เราน่าจะทำปุ๋ยชีวภาพ จะได้ประหยัดค่าปุ๋ย และปลอดภัยกับคนทำสวนด้วยนะจ๊ะ ปุ๋ยชีวภาพ มันเป็นแบบไหนหรือจ๊ะ สารละลายเข้มข้น หรือของเหลวที่ได้มาจากการหมักเศษพืชหรือสัตว์ โดยกระบวนการหมักในสภาพที่ไร้อากาศ ซึ่งมีกลุ่มจุลินทรีย์จากพวกแบคทีเรีย ราและยีสต์ ช่วยย่อยสลายปลดปล่อยสารออกมาในรูปแบบกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ฮอร์โมน เอนไซม์ ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ ไม้มั่นฟังขวัญเมืองพูด เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นัก ได้แต่ฟังเสียงคนสวยพูดเจ้ยแจ้ว เขาก็มีความสุขแล้ว พี่ไม้ แถวนี้มีไร่อ้อยหรือเปล่าจ๊ะ ไร่ของพี่ก็มี แต่ปลูกไม่เยอะ ขวัญต้องการอ้อยมาทำอะไรหรือจ๊ะ มาทำกากน้ำตาลจ้ะพี่ ทำกากน้ำตาล ไม้มั่นก็ยังนึกไม่ออกว่าอะไรคือกากน้ำตาล เดี๋ยวขวัญทดลองทำให้ดูก่อนนะพี่ ไม่รู้ว่าจะหาวัสดุในการทำได้หรือเปล่า ขวัญเมืองมองดูแปลงผักด้วยความตื่นเต้น หลังจากนั้นทุกครั้งหลังจากไปเก็บค่าเช่าที่ตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม้มั่นจะแวะมาส่งขวัญเมืองที่สวนผักก่อน แล้วเขาถึงจะเลยไปคุมงานที่ตลาด ส่วนตอนบ่ายใกล้เวลาเลิกเรียนของขวัญดาว ไม้มั่นก็จะมารับขวัญเมือง แวะไปรับขวัญดาวแล้วพากันกลับบ้าน ทำให้ไม้มั่นจากหนุ่มนักเที่ยวกลับกลายเป็นหนุ่มติดบ้าน ทำการทำงานเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อย่างวันนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากส่งขวัญเมืองที่สวนผักเสร็จ ไม้มั่นก็ไปคุมงานที่ตลาดต่อ แต่อีกสักพัก ไม้มั่นให้คนงานมารับขวัญเมืองไปตลาด เพราะตอนนี้ที่ตลาดกำลังมีปัญหา และไม้มั่นไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร คุณขวัญเมืองครับ พี่ไม้ให้ผมมารับคุณขวัญเมืองไปตลาดตอนนี้เลยครับ ที่ตลาดเกิดอะไรขึ้นหรอ ผมไม่รู้จะบอกยังไงดี คุณขวัญเมืองไปดูด้วยตัวเองเถอะครับ จ้าจ้ารอสักครู่นะ ขวัญเมืองรีบไปล้างไม้ล้างมือให้สะอาด เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งจะหมักผักเพื่อทำเป็นปุ๋ยชีวภาพอยู่ พอขวัญเมืองไปที่ตลาด เขาเห็นไม้มั่นกำลังทำมือทำไม้สื่อสารกับผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ดูลักษณะท่าทางแล้วน่าจะเป็นชาวจีน พอไม้มั่นเห็นขวัญเมืองมาถึงแล้ว เขารีบเดินมาหาน้องทันที พี่ไม้มีอะไรกันเหรอจ๊ะ พ่อค้าชาวจีนโวยวายอะไรก็ไม่รู้จ้ะ พูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง ขวัญเมืองพยักหน้า แสดงให้รู้ว่าเขาเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และได้เดินเข้าไปสอบถามพ่อค้าคนจีนเหล่านั้นทันที ขวัญเมืองทักทายพ่อค้าด้วยภาษาจีน สร้างความตกใจให้กับกำนันพาด ไม้มั่น และอีกหลายคนที่อยู่ที่นี่ เพราะทุกคนนึกไม่ถึงเลยว่าผู้ชายตัวเล็กคนนี้จะสามารถพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว ทีแรกกลุ่มพ่อค้าคนจีนถึงกับอึ้งไปเหมือนกัน พวกเขาไม่นึกเลยว่าชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถพูดภาษาจีนได้ พ่อค้าชาวจีนได้บอกกับขวัญเมืองว่าเขาอยากได้ห้องเช่าที่อยู่ติดกันประมาณห้าห้อง อยากทำสัญญาในระยะยาว และพวกเขาสามารถจ่ายเงินล่วงหน้าได้ไม่มีปัญหา ขอแค่พวกเขาได้ห้องเช่าแถวเดียวกันเท่านั้น ขวัญเมืองบอกกลับพ่อค้าชาวจีนว่าเดี๋ยวจะไปพูดกับเจ้าของตลาดให้ ทำให้พ่อค้าคนจีนเหล่านั้นต่างแสดงสีหน้าว่าพอใจเป็นอย่างมาก ไม้มั่นพอเห็นดังนั้นก็คลายความกังวล เขาพอรู้อยู่ว่าพ่อค้าชาวจีนส่วนใหญ่มีเงินและค้าขายเก่ง ถ้าได้พ่อค้ากลุ่มนี้มาเช่าห้องแถวในตลาด ก็ยิ่งจะทำให้ตลาดของเขามีคนมาจับจ่ายซื้อขายสินค้ามากขึ้น พี่ไม้จ๊ะ พวกพ่อค้าชาวจีนอยากได้ห้องแถวที่อยู่ติดกันห้าห้อง และพวกเขาอยากจะทำสัญญาในระยะยาว ส่วนค่าเช่า พวกเขาพร้อมจะจ่ายล่วงหน้าจ้ะ อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวพี่ดูให้ก่อนนะจ๊ะว่าแถวไหนมีบ้างที่ว่างติดกันห้าห้อง ไม้มั่นรีบตรวจดูรายการบันทึกการจองห้องแถวเอาไว้ สักพักก็มีสีหน้าบ่งบอกว่าอาจเจอปัญหา พี่ไม้มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พี่ดูแล้วห้องแถวที่ว่างอยู่และติดกันห้าห้องไม่มีเลยจ้ะ พี่ปล่อยเช่าเต็มหมดแล้วเหรอจ๊ะ ห้องเช่ายังไม่เต็มจ้ะ คือมันเป็นแบบนี้ ไม้มั่นเอาแผนผังที่ขวัญเมืองวาดออกมาให้ดู ขวัญเมืองมองดูตามรายการที่ทำเครื่องหมายไว้ว่าห้องไหนมีคนเช่าและยังไม่มีคนเช่า ปรากฏว่ามีอยู่แถวหนึ่งว่างอยู่ห้าห้อง ห้องที่ติดกันมีสี่ห้อง มีคนจองคั่นกลางอีกหนึ่งห้อง เหลือแต่ห้องว่างตรงหัวมุมอีกหนึ่งห้อง ห้องหัวมุมพี่ไม้ปล่อยเช่าแพงกว่าห้องทั่วไปใช่ไหมจ๊ะ จ้ะ แพงกว่านิดหน่อย เป็นไปได้ไหมว่าขอให้คนที่จองห้องนี้ย้ายมาอยู่ห้องตรงหัวมุม แต่เรายังเก็บค่าเช่าเท่ากับห้องทั่วไปเป็นระยะเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นให้จ่ายค่าเช่าห้องเป็นราคาห้องหัวมุมตามปกติ กำนันพาดนั่งฟังไม้มั่นกับขวัญเมืองคุยกัน เขาเห็นดีด้วยกับความคิดของขวัญเมือง ไม้ เดี๋ยวพ่อจะไปคุยกับคนเช่าห้องคนนี้เอง ไม้มั่นได้ยินดังนั้นเขาก็โล่งใจ งั้นขวัญไปคุยกับเขาก่อนนะจ๊ะ ขวัญเมืองกลับไปคุยกับพ่อค้าคนจีนกลุ่มนั้นอีกครั้งหนึ่ง พ่อค้าคนจีนมีสีหน้าแสดงถึงความดีใจ และเข้ามาจับมือพ่อกำนันพาดและไม้มั่น สองพ่อลูกทีแรกก็ตกใจที่จู่ๆมีคนเข้ามาจับมือ แต่พอขวัญเมืองอธิบายให้ฟัง สองพ่อลูกก็เข้าใจ พี่ไม้ เอาสัญญาเช่าห้องมาเลยจ้ะ เดี๋ยวขวัญจะเขียนเป็นภาษาจีนให้พ่อค้าชาวจีนอีกฉบับหนึ่ง จะได้ทำสัญญาให้เรียบร้อยเสียวันนี้ เราแสดงความบริสุทธิ์ใจให้พวกเขาเห็น พวกเขาจะได้มีความไว้วางใจ และมั่นใจว่า พวกเขาจะไม่ถูกเอาเปรียบจ้ะ ไม้มั่นพยักหน้า พันไปเอาสัญญามา และเอากระดาษกับปากกามาให้ด้วย ครับพี่ไม้ เมื่อได้กระดาษและปากกาแล้ว ขวัญเมืองก็เขียนสัญญาเป็นภาษาจีน พวกพ่อค้าชาวจีนเห็นแบบนั้นก็พยักหน้าแสดงความดีใจและชื่นชม ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง สัญญาฉบับภาษาจีนก็เสร็จเรียบร้อย พ่อค้าชาวจีนรับหนังสือสัญญามาอ่าน และพยักหน้าพร้อมกันเป็นการยอมรับข้อตกลงในสัญญา พร้อมกับยื่นถุงเงินที่เตรียมเอาไว้ให้กับไม้มั่น ไม้มั่นรับถุงเงินมาแล้ว ยื่นให้สิงห์กับพันช่วยกันนับเงิน เมื่อได้ครบตามจำนวนที่ได้ตกลงกันแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็ลงชื่อในสัญญา พร้อมกัน ถือว่าเป็นการทำสัญญาที่เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน เมื่อกลุ่มพ่อค้าคนจีนพากันกลับไปแล้ว ไม้มั่นก็หันมาพูดขอบใจขวัญเมือง ถ้าวันนี้เขาไม่ได้ขวัญเมืองมาช่วยพูด เขาคงต้องพลาดลูกค้ารายใหญ่กลุ่มนี้ไปแน่นอน พี่ขอบใจขวัญมากจ้าที่มาช่วยพูดกับกลุ่มพ่อค้าคนจีนให้ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ แต่ว่าวันนี้พี่ไม้ต้องมีรางวัลให้ขวัญนะจ๊ะ ขวัญอยากได้อะไร เดี๋ยวพี่จะหามาให้หมดเลยจ้ะ ขวัญอยากได้ปลาช่อนตัวโตๆ ขวัญจะย่างเกลือทำเป็นอาหารเย็นจ้ะ ได้พี่จะหาเอาปลาช่อนมาให้หมดบ่อเลย จะเอามาทำไมตั้งเยอะแยะ เอาแค่ไม่กี่ตัวก็พอแล้วจ้ะ ขวัญเมืองจ๊ะ ทำปลาช่อนย่างเกลือเผื่อพี่ๆสองคนบ้างนะ วันก่อนที่ขวัญทำต้มยำกุ้ง อร่อยมากจ้ะ ได้จ้ะเดี๋ยวขวัญทำเผื่อ มึงสองคนบังอาจมากนะ มากินอาหารที่ขวัญเมืองทำให้กู โธ่พี่ไม้ใจแคบไปได้ ว่าแต่ว่าขวัญเมืองทำอาหารอร่อยจริงๆนะพี่ พอพอมึงสองคนไปหาปลาช่อนมาได้แล้ว เดี๋ยวกูจะไปรับขวัญดาวที่โรงเรียน และจะเลยกลับบ้าน กำนันพาดแอบมองดูลูกชายกับไอ้หนุ่มลูกติด เขาต้องยอมรับว่าตั้งแต่ไอ้หนุ่มตัวเล็กหน้าหวานคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน จากบ้านที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นบ้านที่มีแต่เสียงหัวเราะ กิจการต่างๆก็ได้ขวัญเมืองมาช่วยดูแล การสร้างตลาดในครั้งนี้ก็เหมือนกัน เขาต้องยอมรับว่าขวัญเมืองมีส่วนช่วยอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดช่วยให้ลูกชายคนเดียวของเขาอยู่ติดบ้าน ไม่ออกไปสำมะเลเทเมาที่ไหน ไม่ก็ไม่เถอะ ถึงจะไม่ก็ไม่เป็นไร ถ้ารักกันชอบกันจริง เขาก็ไม่ขัด จะจัดงานแต่งงานให้สมกับเป็นลูกชายคนเดียวของกำนันพาด ให้ชาวบ้านเล่าไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยทีเดียว จบตอนที่สิบแปด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ